ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยครับพริบพรี Luxury Pool Villa ที่พักที่นี่นะครับจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเข้าไปชมกัน สวัสดีครับ วันนี้ไว้สาระในช่วงสาระพาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่นี่เลยพริบพรี Luxury Pool Villa นะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนี่อาจจะคุ้นๆใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูบ้านหลังนี้นะครับที่เราจะไปพักจะเป็นยังไงบ้างเข้าไปดูกัน นี่เลยครับบ้านหลังนี้ชื่อว่าแลนนี่นะครับ เราจะนอนกันที่นี่นะครับคืนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะ น่าพักน่าอยู่มากๆเลยนะครับก็จะมีเนี่ย สระน้ำอยู่ข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้านเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันครับ เข้าไปดูห้องกันครับนี่คือบ้านที่หลังที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่เลยนะครับที่นี่จะมีสามหลังนะครับบ้านหลังแรกชื่อว่าบ้านปูสแหมบ้านที่สองชื่อว่าบ้านปาตีนและบ้านหลังนี้นะครับชื่อว่าบ้านแลนนี่ซึ่งจะเป็นบ้านที่หลังใหญ่ที่สุดและรองรับคนได้มากที่สุดเลยนี่นะครับจะมีบริเวณเนี่ยโต๊ะใช้เป็นโต๊ะทานอาหารก็ได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ในการทำอาหารทั้งหมดเลยมีเตาแก๊สมีกระทะมีซิงค์ล้างจานมีตู้เย็นให้หมดเลยส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น living room ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นที่มีโถงที่กว้างมากๆดู luxury มากๆเลยนะครับมีทีวีมีคาราโอเกะให้เราร้องเพลงกันด้วยนะครับทางหลังบ้านเนี่ยก็จะติดกับป่าชายเลนนะครับซึ่งวิวสวยมากๆก่อนที่เราจะไปดูหลังบ้านจะเป็นยังไงผมพาขึ้นไปดูบ้านหลังนี้ก่อน บ้านหลังนี้มีที่นอนเพียบนะครับห้องแลนนี่หนึ่งเนี่ยครับก็เป็นห้องพักที่อยู่ชั้นหนึ่งนี่ห้องพักที่อยู่ชั้นหนึ่งบรรยากาศดีมากๆนอนได้สองคนนะครับไฮไลท์ของห้องนี้นะครับก็จะออกมาที่ระเบียงด้านหน้าที่เป็น สระว่ายน้ำนะครับนี่ ห้องน้ำในชั้นหนึ่งนะครับนี่อ่ะส่วนอาบน้ำที่แยกเปียกแยกแห้งนะครับแล้วก็มีชักโครกมีโอ้กระจกบานใหญ่มากห้องน้ำชั้นหนึ่งยังใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นสอง ขึ้นมานะครับจะเจอแลนนี่สองตรงนี้นี่ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งแต่ละห้องนอนเนี่ยไม่เหมือนกันสักห้องเลยนะครับแตกต่างกันมากๆเลยห้องเนี่ยสวยมากๆห้องนี้ก็จะเห็นบริเวณหน้าบ้าน มาเจอห้องแลนนี่สี่ก่อนก็จะเป็นห้องที่อยู่บริเวณหลังบ้านนะครับห้องนี้ก็คือมุมดีมากๆเห็นข้างๆสระว่ายน้ำข้างบ้านแล้วก็มีที่นอนซึ่งที่นอนนี้จะเป็นที่นอนยกสูงนะครับแล้วก็เห็นวิวป่าชายเลนหลังบ้านนี่ก็วิวดีเหมือนกันห้องนี้จะมีห้องน้ำส่วนตัวครับก็จะมีห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำอยู่ตรงนี้ใหญ่เลยนะครับห้องน้ำส่วนตัวด้วยแอบกระซิบว่าถ้าเกิดว่าใครแบบกำลังจะมาพักกำลังเลือกห้องอยู่กันระหว่างเพื่อนๆนะครับเลือกเลยครับแลนนี่สี่นี่ครับแลนนี่สามนะครับเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าห้องนี้เป็นห้องที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับมีที่นอนนะครับแล้วก็ที่นอนเสริมได้มีโต๊ะทำงานบรรยากาศวิวหน้าบ้านเลยแต่ห้องนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำในตัวแบบนี้เลยนะครับมีโซนฝักบัวแยกโซนเปียกโซนแห้งกระจกบานใหญ่มากๆโอเคเลยนะครับสำหรับห้องนี้และนี่หนึ่งและนี่สองและนี่สามผ่านไปแล้วนะครับและนี่ครับ แลนนี่ห้าก็จะอยู่ชั้นบนนะครับขึ้นไปดูกันก่อนขึ้นไปชั้นที่สามนะครับตรงเนี้ยก็มีโถงพักนี่ก็บรรยากาศดีนะครับถ่ายรูปสวยด้วยอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใต้หลังคานะครับขึ้นมานี้นะครับข้างบนด้านบนเนี่ยก็จะนอนได้อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนอนได้อีกหกคนนะครับห้องนี้นะครับก็จะมีระเบียงหลังบ้านบรรยากาศหลังบ้านคือดีมากๆนะครับห้องนี้ก็คือ สวยครับสวยสุดเลยเรียกได้ว่าบ้านหลังนี้นะครับมาทีเดียวเนี่ยได้ทั้งกลุ่มคือถ้าจะมาปาร์ตี้ในกลุ่มแก๊งเพื่อนนะครับนอนได้หลายครอบครัวเลยเดี๋ยวเราพาไปดูหลังบ้านกันดีกว่านะครับ ที่พักที่นี่นะครับก็เป็น petfriendly ด้วยนะครับสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาได้ด้วยนี่แล้วก็สามารถมาที่ท่าน้ำเนี่ยแล้วก็ สามารถเลือก ปั่น จักรยานน้ำนะครับเลือกเอาได้เลย ที่นี่เขามีชูชีพให้แล้วนะครับเดี๋ยว เราจะตามเข้าไปกิจกรรมเยอะครับที่นี่ที่พักที่นี่นะครับมาแล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนเลยอยู่กับกิจกรรมตรงนี้ก็สบายแล้วครับ ที่พักที่นี่นะครับแม้จะไม่ได้ติดทะเลเป๊ะๆนะครับแต่ก็ทะเลอยู่แค่แค่เอื้อมนี่เองนะครับก็เราสามารถเดินไปทะเลก็ได้หรือว่าจะปั่นจักรยานไปก็ได้นะครับก็เขามีจักรยานให้ยืมด้วยเดี๋ยวผมพาไปปั่นจักรยานไปดูทะเลกันเผื่อใครอยากจะไปเที่ยวทะเลนะครับ ที่นี่นะครับสำหรับลูกค้าที่มาพักเนี่ยอยากจะทานอาหารทะเลซีฟู้ดแบบนี้นะครับก็สามารถสั่งเขาได้เลยว่าจะเอาปูหนึ่งกิโลหอยหนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลอะไรเงี้ยก็สามารถสั่งได้เลยหรือใครอยากจะสั่งเป็นหมูกระทะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่เดี๋ยวเราไปทานอาหารทะเลจุกๆกันแบบนี้เลยนะครับปิ้งย่างเราเตาเรากำลังก่อเรียบร้อยแล้วนะครับตัวส่วนสำหรับหอยเนี่ยนะครับยิ่งหอยแครงเนี่ยเราอยากกินเป็นแบบหอยแครงลวก เราก็มาใช้พื้นที่ปรุงของในบ้านเนี่ยนะครับได้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเช้านี้นะครับเราจะขับรถไปที่ทะเลกันดูนะครับที่เนี่ยเขามีรถกระบะคันเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับให้เราได้แบบขับไปทะเลด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากปั่นจักรยานนะครับ เดี๋ยวเราขับรถนะครับนี่คันนี้ น่ารักด้วย โอ้ นี่เราถึงแล้วนะครับ นี่คือหาดทรายเม็ดแรก ก็ สภาพความสวยงามก็แล้วแต่ฤดูนะครับ แต่ตอนนี้คือเป็นแบบน้ำขึ้น ก็อาจจะแบบไม่ได้สวยงามนัก แต่ว่าก็เป็นทะเลนะครับ วิวดีมากนะครับ เนี่ยเช้าๆนะ feel ขับรถแบบเนี้ยแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูทะเลก็แบบฟินแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับไปกินข้าวเช้ากันดีกว่านะครับ ไป
อาหารเช้าที่นี่ก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นเซตข้าวต้มปลาหมึกข้าวต้มทะเลโหหอมน่าทานมากๆเลย แล้วก็มีผลไม้นะครับ มีปาท่องโก๋ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีชากาแฟหรือว่าโกโก้ไมโลอะไรเงี้ยที่เราสั่งไว้เขาก็จะมาเสิร์ฟให้นะครับ เดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันครับ หรือเราจะไปนั่งกินข้าวต้ม ริมน้ำก็ได้นะครับข้าวต้มยามเช้าครับบรรยากาศ ดีสุดๆ ถ้าใครสนใจจะมาพักที่นี่นะครับก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับขับรถแป๊บเดียวถึงแล้วนะครับแล้วก็มีทางลัดจากเส้นพระรามสองมาถึงที่นี่ด้วยนะครับยังไงก็เข้าไปติดตามดูที่เพจของเขาได้เลยนะครับ Phrip Phri Luxury Pool Villa เพชรบุรีนะครับก็มีบ้านหลายขนาดตั้งแต่บ้านขนาดหลังเล็กสุดก็คือบ้านปูแสมแล้วก็เป็นขนาดกลางบ้านปาตีนแล้วก็นี่ครับหลังใหญ่สุดบ้านแลนนี่นะครับพักได้มากสุดถึงสิบห้าคนโอ้อยู่กันได้แบบทั้งครอบครัวทั้งแก๊งนะครับใครอยากจะชวนเพื่อนมาปาร์ตี้มาสังสรรค์เนี่ยมาที่นี่ได้เลยผมแนะนำเงียบสงบแบบสบายๆเป็นส่วนตัวมากๆเลยยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับครั้งหน้าสาระพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็จะลืมติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ